ก็หูไม่เคยเห็น
เออ เออป้าอยากดูแลตัวเองจริงๆไหม
อยากดูแลตัวเองจริงๆเปล่า ใจดีก็อยากอยากดูแล
เออ เออถ้าวันเนี้ยเหมือนหนูถามป้าว่าไปหาหมอมากี่ปีแล้ว ห้าสิบปี ห้าสิบปี แล้วกินหยงเหิงขวดเล็กเนี่ยมันกินได้แค่ไม่เกินห้าวัน มันไม่มีอะไรที่กินห้าวันแล้วหายนะคะถูกไหมพี่หนูพูดถูกไหม เออ เพราะฉะนั้นอยากดูแลตัวเองอ่ะต้องตั้งใจกินจริงๆหนูบอกป้าหนูอย่างนะ ไปหาหมอโรงพยาบาลมีแต่เพิ่มยาสุดท้ายเพิ่มโรคถูกไหมจากเบาหวานจากความดันมาเบาหวานจากเบาหวานมาอะไร มาไตถูกไหมพี่สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นหัวใจพวกเนี้ยเบาหวานมันจะมาจากความดันก่อนแล้วมาเบาหวานแล้วก็มาหัวใจมามาไตก่อนแล้วค่อยไปหัวใจมันจะเป็น step ของมันแบบนี้ตอนนี้ป้าบอกว่าเป็นความดันเป็นเบาหวานแล้วเราจะเป็นไตต่อไปก็เป็นหัวใจมันจะเป็น step ของมันแบบนี้ มันจะเพิ่มยาเพิ่มโรคไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรากินหยงเหิงมันจะมีโอกาสลดโรค เพราะเขาไปฟื้นฟู ส่วนไหนที่มันมีปัญหาโดยเฉพาะเมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรกินหยงเหิงไปขับล้างสารพิษ ยาทุกตัวที่อยู่ในร่างกายเราไม่ใช่เราเติมไปเติมไปกี่ปีแล้วเนี่ยแต่หยงเหิงเขากินเข้าไปมันจะขับออกมา สมุนไพรจีนหยงเหิงหน้าที่เขาคือขับล้างสารพิษทุกอย่างที่เป็นสารพิษในร่างกายอ่ะ มันจะขับออกมาขับออกมาทางฉี่ทางอึเราทางเหงื่อ ทุกทางที่มันมีรูขุมขนโดยเฉพาะเหงื่อเราบ้านสวนเราไปทำงานเนี่ยให้เราสังเกตเลยเหงื่อเรามันจะออกผิดปกติมันกลิ่นเค็มอ่ะเนาะกลิ่นคนทำงาน
แข็งอ่ะ เรื่องแข็ง
มันจะขับออกมาทางเหงื่อ ก็จะขับมาทางเยี่ยวมาจากทางถ่ายเรา ยงเหิงเนี่ย แล้วส่วนที่มันเป็นสมุนไพรเนี่ยก็จะไปซึมในการร่างกายเรา
นี่ก็เหมือนกัน ตอกตอกก็ทุบนะ
หน้าที่ที่สองคือเมื่อกี้คุณหนูบอกว่าบำรุงร่างกายใช่ไหม
พอตอกตอกแล้วก็ทุบ
หลังจากขับของเสียมาแล้ว
เดี๋ยวไม่เต็ม
เดี๋ยวไม่เต็ม
เขาจะไปบำรุงร่างกายเราเวลากินเข้าไปมันจะไปตามเลือด เลือดมันมีทุกทุกส่วนในร่างกายเราใช่ไหมมันจะกระจายไปตามร่างกายเราก็จะเข้าไปเขาจะเข้าไปฟื้นฟูเขาจะไปฟื้นฟูเซลล์เราที่มันเสื่อมไตที่เสื่อมตับตับไตหัวใจม้ามปอดที่เราใช้มันมาชั่วอายุป้าเนี่ยมันจะเข้าไปฟื้นฟูส่วนไหนเป็นยาเป็นของเสียมันจะขับออกมาทางทางถ่ายทางขี้ทางอืดทางอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วสุดท้ายมันจะมาฟื้นฟูเซลล์เราบำรุงร่างกายเราให้แข็งแรงแล้วมันก็จะลดโรคไปเรื่อยๆเรื่อยๆยงเหิงจะลดโรคนะยงเหิงจะลดโรคแต่ถ้าไปแผนปัจจุบันมันจะเพิ่มโรคเพราะอะไรมันเพิ่มยา ถูกไหมคะ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยนะยงเหิงขวดเล็กเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบบาท ถ้าเราทำบัตรส่วนลดจะเหลือขวดละเก้าร้อยบาท ตอนนี้มีโปรด้วยนะเนี่ยเราจะเปิดดูราคาให้นะ
อยู่บ้าน
ราคาหยงเหิงคืออะไร เดี๋ยวให้ดูป้าให้ดูใกล้ๆนะคะ
โอ้ยหมดเวลาแล้วจะทำกับข้าวแล้ว